ค่ะ ทอดหอมไว้ก่อน ไก่ทอด วันนี้ใช้ผงไก่ทอดหาดใหญ่ของน้องเนาะ เขาส่งมาให้ เนี่ย ทอดแล้วก็สีสวย อันนี้บอกไม่ต้องปรุงเพิ่มนะ ก็ไม่ได้ปรุงเพิ่ม เดี๋ยวจะลอง รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้จ้ะ น่ากินเนาะ สีสวยเชียว นี่จ้ะ ข้าวไก่ทอดของเราเนาะ โรยหอมกินกับ ว่าจะกินกับส้มตำจ้ะ จ้ะ โรยหอมทอด โรยต้นหอมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส้มตำ ส้มตำก็มีแตง มีแครอท มีมะเขือเทศ ส้มตำ ส้มตำเรื่อยเปื่อยของเรา <laughs> ส้มตำไทยนั่นนี่ อร่อยค่ะ ไป กินข้าวกัน ชิมก่อน ไก่ทอดจ้ะ ใช้ได้ ใช้ได้ อร่อย